สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย มาอยู่ที่อำเภองาวสถานีอำเภองาว เดี๋ยวเราจะไล่ย้อนไป พะเยานะครับ50 กิโล มีอะไรมาให้ชมตามมาชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย เราอยู่ที่ Over part 18 ติดกับ สถานีอำเภองาว ที่มี รถขนดินอยู่นะครับเป็นอำเภองาว สัก500 เมตรนะครับ นี่คือสถานี อำเภองาว นะครับแนวรถไฟก็มาถึง เราดูช่วง Over part 18นะครับไล่ย้อนไปถึง พะเยานะครับ50 กิโล 50-60 กิโล นี่ครับมา ให้ Over part ครับทางข้ามรถไฟวิ่งช่วงล่างนี่ นะครับก็ ตัดดินตัดเขาตัดดอย ตัดเป็นช่องรถไฟไปแบบนี้ มี2งานนะครับ อำเภองาวบ้านหลวงเหนือตำบลหลวงเหนือ นี่แหละที่อำเภองาวตัวอำเภองาวครับ หลังปีใหม่นะครับเราก็ได้มา เข้ามาเรื่อยๆนะครับ พอดี วันนี้มีโอกาส มาเก็บช่วง Over part 18 2งาน 2 บ่อ 2 หลุม นี่1บ่อ บ่อซ้าย แล้วก็บ่อขวาอีกบ่อหนึ่ง ตามมาชมกันครับก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้ ช่วงเช้าๆ อากาศจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ Over part 18หน้างานก็ประมาณนี้ยัง ตัด berm กันอยู่ครับก็ตัดเป็น berm แล้วก็ฉีด เขาเรียกอะไร shotcrete ครับช็อตคอนกรีตช็อตซีเมนต์ เพื่อไม่ให้ดิน ถล่มลงมานะครับก็ตัดเป็น berm นะครับ นะครับแนวรถไฟนะครับแนวรถไฟวิ่งไปหาพะเยา ก็ตัดเป็นช่องไป ถึง Overpass 19 RB 119เนี่ยตรงไปเนี่ยนะครับ งานแรกเช้านี้นะครับตีมาจากพะเยาแล้วก็จะไป นะครับเสร็จละ หนึ่งบ่อ มาชมบ่อที่2นะครับนี่คือ Overpass 18ครับที่ทีม เราดูแลอยู่ ผู้รับเหมา survey 6ทีม ครับนี่คือสถานีอำเภองาวนะครับที่เห็น ไกลๆโน่นแหละ ครับเราดูถัดจากสถานีมา ครับมาทำโอพาสคือทางข้ามให้ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านสัญจรไปมาช่วงตรงนี้มันเป็นทาง ที่เราเดินกันอยู่ ครับเมื่อรถไฟผ่านรถไฟก็ตัด ขุด เขาตัดเป็นเบิร์ม ก็ต้องทำการรถไฟก็ต้องทำ ทางข้ามให้ชาวบ้าน ครับไปบ่อที่2นะครับบ่อแรกเสร็จละ ตามมาครับ นะครับมางาน2ช่างทรูเร็วทันใจ ต้องงาน2เลยนะครับ โอปา18อากาศเช้าๆยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่2งานนะครับเดี๋ยวเราจะตีไป RB 152ที่พะเยา 40-50 โลนะครับ ช่วงเช้าๆ ก็มาเก็บ ภาพบันทึกคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่คือ RB 118ช่วง อำเภองาวนะครับ ห่างจากสถานี งาวประมาณสัก 400-500 เมตร ประมาณ 500 เมตรนะครับสถานีงาว ครับก็ บันทึกภาพเอาไว้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ในการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามา สนับสนุนแอดมิน ทางชาวบ้านนะครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปตั้งมาหลักเลย
ก็เป็นเส้นทาง ชาวบ้านนะครับ ที่รถไฟต้องทำ ทางข้ามนะครับชาวบ้านใช้ เข้าไปในไร่ในสวนเนี่ยนะครับ ทีนี้พอรถไฟ ผ่านด้านล่างนี่ ก็ต้องขุดเขาแล้วก็ตัดเบิม นะครับ ขุดเขาตัดเบิมเป็นช่องไป วิ่งสู่พะเยา นะครับ ก็เลยต้องทำ Over pass ทางข้าม ให้ชาวบ้าน นะครับช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับ แถวอำเภองาว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน กรมอุตุบอกฝน จะ มีฝนนะครับ พายุฤดูแล้ง รวดเร็วนะครับช่างทู ทำเร็ว ย้ายมาจาก151นะครับเพื่อมาดู แถวแถว อำเภองาว ข้ามเขตมา เสร็จจากนี้เราจะไปพะเยาต่อนะครับตีมาจากพะเยาแล้วก็ตีกลับพะเยา ตีมา อำเภองาวแล้วก็ตีย้อนไป นะครับก็บันทึกภาพนะครับการ ทำงาน ของเซเวของ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับเอาไว้ ให้รุ่นหลังนะครับท่านผู้ชมน้องๆเข้ามาดูมาชมตอน การทำงาน ใกล้เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียว ให้ ก่อนลงเข็ม ครับ ให้มา3หนละ เมื่อก่อนเป็นซอยแนวเดี๋ยวนี้เป็น เข็มนะครับเปลี่ยนเป็นเข็ม ครับเสร็จแล้วนะครับ ชมหลายๆมุมนะครับ การทำงาน เพื่ออรรถรสในการ รับชม ชมบรรยากาศเช้าๆไปด้วยนะครับสบายๆไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่ตัดเบิร์มขุดดินก็ตัดกันไปนะครับ ส่วนงานโครงสร้างงานสะพานทางข้าม ก็ทำกันไปนะครับ เราเป็นหน่วยทีมเช็ค แล้วก็เช็คกันไป งานคือเงินเงินคืองานบรรดาลสุข เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับเราไป พะเยานะครับ RB 15 RB 152ครับใกล้เสร็จละนะครับตามมาครับท่านผู้ชม